โอเคค่ะ
นะครับ ในท่านวดท่านวดหลังนะครับในท่านั่งนะครับ ถ้าเราใช้นิ้วบางทีไม่ถึงเขานะฮะมันจะแบบว่าหลังเขาแข็งมากนะครับก็ให้เขาก้มไปด้านหน้านะครับ ถ้าก้มยิ่งก้มมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเสร็จแล้วก็ นะฮะใช้ข้อศอกลงนะครับ อย่างนี้นะครับเหมือนกับเรากดให้เขา ก้มเอาหัวติด พื้นนะฮะเหมือนเป็นการบังคับให้เขาเล่นโยคะนะครับ นะครับทำทั้งสองข้างนะครับเสร็จแล้วตรงสะบักนะครับเราสามารถใช้ศอกคู่กันนะฮะโดยการจับ มือสองข้างอย่างนี้นะประสานมือกันไว้นะครับ เอาข้อศอกวางตรงร่องสะบักทั้งสองข้างนะครับ กดลงไปนะฮะ นะครับโอเคครับ